สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับผม วันนี้ก็จะมาตอบคำถามว่า เอ๊ะทำไมออกกำลังกาย ไปสักพักหนึ่งทำไมกล้ามเนื้อไม่พัฒนา เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ใครเข้ามารับชมแล้วกด subscribe ให้กับโค้ชด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาด ไม่พลาดการ การเคลื่อนไหวนะครับ อ่า มาพูดถึงเรื่องกล้ามเนื้อซิกแพคก่อน กล้ามเนื้อซิกแพคอ่ะ อ่า ทุกคนคนเราอ่ะ คนเราทุกคนบนโลกนี้เกิดมามีซิกแพคทุกคนนะครับ เพียงแต่บอกว่า ถ้าไขมันเราเนี่ยมันเป็นส่วนเกิน body fat ของเราเนี่ยมันเยอะ มันเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ขึ้นไป มันก็จะเป็นแบบว่า หน้าท้องมันก็จะเกินออกมานะครับ อันนี้คือ body fat เนี่ยเยอะมากนะครับ และต่อมาก็คือว่าถ้า body fat น้อยเนี่ย fat ต่ำเนี่ยหรือประมาณ สิบสอง สิบสาม เนี่ยเหมือนเหมือนโค้ชเงี้ย มันมันก็จะเห็นลายกล้ามเนื้อของมันเองนะครับ บางคนก็เข้าใจผิดว่า อ่า ถ้าอยากจะได้กล้ามท้องใช่ไหม อยากจะได้กล้ามท้องเป็นซิกแพคขึ้นมา ก็จะต้องเล่นซิทอัพบ่อยๆ อ่า เล่นท่าซิทอัพบ่อยๆ เล่นท่าเล่นกล้ามท้องนั่นแหละ เล่นบ่อยๆ การการเล่นท่าเล่นกล้ามท้องเนี่ย การฟิตกล้ามท้องเนี่ย มันเป็นการที่เข้าใจผิดนะครับ แน่นอนแหละว่ามันบริหารกล้ามกล้ามหน้าท้องจริง แต่ว่า มันไม่อาจที่จะไป burn ไขมันได้เพื่อนๆทุกคน burn ไขมันในบางส่วนเนี่ยมันไม่สามารถไป burn ได้ มันก็จะไม่สามารถเนี่ยทำให้เราแบบว่า เห็นลายซิกแพคขึ้นมาได้ บางคนเนี่ยมีพุงอ่ะ มีพุงแล้วก็อ้วนอ่ะ มันก็จะไม่สามารถที่จะไปเล่นกล้ามท้องได้นะเพื่อนๆทุกคน เพราะว่ามันมันจะติดติดพุงไง มันจะติดท้องไง ตอนนั้นน่ะ เวลาที่ เราจะเล่น เล่นกล้ามอ่ะ เราจะเล่นกล้ามเนี่ย ประเภทไหนที่ว่าจะทำให้ burn ไขมันแล้วก็มันจะเห็นซิกแพค ความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คือว่า ถ้าเราเล่นเล่น weight อ่ะ เล่น weight อ่ะ มันมันจะเป็นทางที่เรียกว่า burn ไขมันไปในตัวอยู่แล้วที่ทำให้เราเห็นซิกแพคไปในตัวอยู่แล้วเพื่อนๆทุกคน แต่ว่าถ้าเราเล่น weight แต่เราเล่นผิดเล่นไม่ถูกต้อง มันก็จะเห็นผลช้าไง มันก็ไม่ไม่สามารถที่จะเห็นซิกแพคได้นะครับ เช่น อ่า ผู้ชายบางคนเนี่ยจะชอบเล่น จะชอบเล่น biceps biceps ก็คือกล้ามกล้ามหน้าแขนนะครับ อันนี้ก็ ผมก็จะทำทำท่าให้ดูนะครับ ว่ากล้าม biceps เล่นยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้ใช่ไหม อันนี้เราเราก็จะต้องเอาเอาแขนของเราเนี่ยยึดติดยึดติดกับลำตัวไว้นะครับ แขนจะไม่ออกอย่างนี้ แขนจะต้องยึดติดกับลำตัวไว้นะครับ แล้วเราก็หายใจเข้าเตรียมรับไว้ อ่าเวลาขึ้นหายใจออก อย่างนี้ครับเวลาต้านต้านอย่างช้าประมาณสัก สี่ห้าวิหรือเจ็ดแปดวิขึ้นไปต้านช้า ต้านช้าให้คิดว่าเรากำลังใช้หน้าแขนรับน้ำหนักดัมเบลอยู่ดัมเบลห้าโลสิบโลก็เล่นไป เล่นประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบครั้งครับ บางคนคือเล่นอย่างนี้เลย เห็นปะ มันก็จะเป็นการกระชากมันจะไม่ได้แรงต้านอันนี้กล้ามเนื้อก็ไม่พัฒนาแล้วตอนนี้ มาพูดถึงการการเล่นกล้ามเนื้ออกก่อน เล่นกล้ามเนื้ออกเนี่ยบางคนก็คือว่าจะเป็นอย่างเงี้ยไงไหล่ห่อ อ่าไม่ได้ล็อกสะบักพอพอเราไม่ได้ล็อกล็อกล็อกสะบักแล้วตอนเนี้ยเราเราไม่ได้ล็อกสะบักนะสมมุติว่าอันนี้เป็นเครื่อง machine นะที่เล่นกล้ามอกนะเราก็ดันไปวาบออก วาบออก วาบออกอ่ะมันจะไม่โดนกล้ามอกเลยเพื่อนๆทุกคนมันจะโดนอันเนี้ย มันจะโดนหัวไหล่แทนไอ้กล้ามเนื้อหน้าอกอ่ะที่มันจะโดนเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าจุดก่อต้น อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางหน้าอกของเรานี่จุดก่อปลายอยู่ที่ศอกของเรานี่เราจะต้องใช้ศอกของเราเนี่ย ดัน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 หน้าอกเข้ามาเพื่อให้มาถึงจุดเกาะต้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเนี่ยเราจะต้องล็อกสะบักไว้อย่างเงี้ยล็อกสะบักคือบีบบีบกล้ามเนื้อสันหลังเข้าหากันแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดไหล่ลงด้วยนะครับ กดไหล่ลงด้วยไหล่จะต้องไม่ยักขึ้นอย่างนี้ กดไหล่ลงนะครับ กดไหล่ลงด้วยประมาณสักอ่าน่าจะจำไม่ผิดน่าจะสี่สิบห้าองศาประมาณนี้ อ่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ที่ที่มันเนินไม่เท่ากันนะครับมันก็เลยทำทำให้ดูเอียงๆนะครับ เห็นปะเห็นปะมันก็จะบีบหน้าอกเข้าหากันอันเนี้ยอันเนี้ยคือโดนโดนกล้ามอกแน่นอนนะครับแล้วถ้าเป็น ถ้าเราเล่นเราเล่นดัมเบล ดัมเบลดัมเบล bench press ดัมเบล bench press ใช่ไหม เราก็จะนอนเราก็จะนอนกับ กลับมานั่งนะครับเราก็จะนอนนอนราบอย่างนี้คือเล่นอกบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็จะนอนเราก็เราก็เราก็จะดันดันดันอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยศอกอ่ะศอกต้องระวังนะ ศอกศอกศอกจะต้อง squeeze ไปด้านหลังแบบนี้ ศอกจะต้องไม่ออกอย่างนี้ครับถ้าออกอย่างนี้คือผิดอ่ะดูดูไหม บางคนเล่นอย่างนี้ไง อย่างเงี้ยอันนี้คือผิดมันมันออกมันออกองศาอันเนี้ยอันนี้คือผิดอันเนี้ยมันจะไม่โดนกล้ามหน้าอกเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกคน